ออน เงินเดือนลาวได้กี่บาท ได้กี่กีบ โอ้โห คอมเมนต์มาถามออน อ่า หลายมากๆเลยนะ หลังจากที่ออนได้เอาเงินเดือนที่อยู่ฝั่งไทยลงเนาะ ก็เลยได้มาคอมเมนต์ถามออนว่า อยู่ลาวล่ะได้กี่ล้าน ได้กี่กีบนั่นเองเนาะ ได้กี่ ได้จักพันอะนะ คันจะว่าเว้าเป็นเงินไทยอะเนาะ กราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆคน มื้อนี้เนาะออนก็จะมาเว้าเรื่องเงินกีบนะ แบบอ่าเรื่องเงินเดือนพนักงานของทางฝั่งลาวนั่นเองนะทุกคน บางคนก็เบิ่งเห็นว่าอ่าออนได้เงินเดือนโอ้สมาคือหลายแท้อิหยังประมาณนี้ ถ้าตีเป็นเงิน ถ้าตีเป็นเงินลาวก็เจ็ดล้านห้าแสนเนาะเดือนเดือนหนึ่งที่ออนได้นะ แต่เขาก็เลยคิดว่าอ้าออนได้เงินเดือนส่ำใดน้ออยู่ฝั่งลาวเนาะแบบมีหลายคนมากๆที่ถามออนนะออนก็จะมาตอบเนาะเพราะว่าออนก็ได้ได้เป็นพนักงานอยู่ฝั่งลาวนะ ถึงคือแบบจะมาตอบในมุมมองของออนนะ ที่ออนได้ไปอยู่เวียงนั่นเองเนาะทุกคน ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนำเด้อจ้าพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆคนมื้อนี้เนาะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะคือหลายๆคนเอ้ยออนเอ้ยคือได้เงินเดือนหลายแท้เป็นตาอิจฉาเจ้าเด้โอ้ยบ่ต้องอิจฉาเด้ออ้ายเด้อน้องก็มีภาระคือกัน <laughs> บ่ต้องบ่ต้องอิจฉากันดอกเนาะคือแบบอืมกะผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายเนาะกว่าจะได้ถึงจุดๆนี้นั่นเองนะ คือออนอยากบอกว่า ตอนอยู่ลาวเนาะออนอ่ะออนจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะ ออนไปลาวเนาะ มันสิมีงานบ้านเนาะอยู่ลาวมีงานบ้านแล้วก็มีงานโรงงานเนาะมีมีมีงาน อ่า เย็บผ้าเย็บผ้าเนาะคือมันเป็นโรงงานแบบ มันเป็นโรงงานของอ่าของญี่ปุ่นเนาะเพิ่นมาตั้งนั่นเองเนาะเพิ่นรับอ่ารับพนักงานแบบคนหลายหลายเนาะทุกคนอยู่เวียงจันทน์น่ะ อยู่เวียงจันทน์คือคนหลายห้องห้องก็ประมาณห้องเช่าห้องหนึ่งอะ มีหกคนเนาะ มีหกคนนะเตียงอะสามเตียงห้องน้อยๆหนึ่งดอกนะทุกคนคือแบบว่า ผู้หญิงก็พักแต่ผู้หญิงผู้ชายก็พักแต่ผู้ชายเนาะคือแบบแต่ละห้องแต่ละห้องมันก็สิมีแบบ แต่ว่าคนมันหลายนั่นเองเนาะที่สำคัญเงินเดือนนะอะเงินเดือนนะทุกคนตอนน่ะเขาให้เนาะ เขาให้ล้านหนึ่งอ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนาะเงินเดือนพนักงานที่เข้าใหม่นะ พนักงานที่เข้าใหม่นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าอยู่โดนๆไปเขาก็จะให้หนึ่งล้านสองแสนหรือสามแสนนั่นเองนะทุกคนหนึ่งล้านสามแสนก็ตีเงินไทยอ่าประมาณสองพันแต่ตอนตอนนั้นเนาะตอนนั้นสามแสนอ่าตอนนั้นเงินสามแสนต่อหนึ่งพันบาทนั่นเองนะทุกคนสามแสนต่อหนึ่งพันบาทก็จะประมาณสามพันบาทเนาะตอนน่ะเงินเดือนได้เงินเดือนได้เงินเดือนสามพันบาทนะทุกคนบางคนก็บ่ถึงซ้ำนะแล้วก็โอเนาะมีโอนำนะ มีโอชั่วโมงหนึ่งเจ็ดพันกีบอะชั่วโมงหนึ่งเจ็ดพันกีบเนาะเจ็ดพันกีบก็ตกอยู่ประมาณ อ่า เจ็ดพัน กีบ คันตอนนั้นเนาะก็บ่แน่ใจอะ ก็สิประมาณ สิบ กว่าบาทนั่นเองนะทุกคน สิบ กว่าบาทหรือประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเนาะตอนนั้น เพราะว่า ห้าพัน กีบ ห้าพัน กีบต่อ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ บาทเนาะตอนนั้น ห้าพัน กีบต่อ ยี่สิบ บาท ตอนนั้นอาจจะประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนั่นเองนะค่าโอนเนาะ ตอนใน ณ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นที่เงินลาวยังทันได้เฟ้อหนักเนาะ ตอนนั้นเงินลาวอยู่ประมาณ สามแสน ต่อ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะ ตอนนั้นเนาะที่ออนเฮ็ดงานตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเงินเดือนยัง หนึ่งล้านสามแสน บ่ หรือว่า หนึ่งล้านสี่แสน ห้าแสน ก็บ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าออนก็ได้เคยเฮ็ดแล้ว ถามว่าออนได้อยู่บ่ ออนบ่อยู่อะ ออนหนีเลยอะ ออนอยู่ประมาณ อ่า ออนอยู่ประมาณ ห้าหก มื้อเนาะ ซื้อกินเองอะ อิหยังมันก็บ่ไหวเนาะ ไปอยู่เวียงจันทน์น่ะ ออนก็เลยได้แบบได้ออก บ่ได้ค่าแรงบ่ได้หยัง เขาคือให้ฝึกงาน สี่ วันเนาะ โรงงานอยู่ อ่า อยู่เวียงจันทน์เขาให้ฝึกงาน สี่ วัน เป็นบ่เป็นก็ช่างเจ้านั่นเองนะ คิดฮอดไทยอ้อม้ออ้อเมาะอยู่นะทุกคน ถามว่าเป็นหยังจั่งคิดฮอดไทย อยากเฮ็ดงานบ้านเนาะ คิดฮอดทางฝั่งไทย อยากเฮ็ดงานบ้านน่ะ แบบไปอยู่หั้นมันก็แบบคือแบบโตไผโตมัน อีกอย่างออนก็บ่เคย อ่า บ่เคยเฮ็ดงานโรงงานนั่นเองเนาะ เคยเฮ็ดงานแต่งานบ้านนะ คือแบบก็เลยคิดหัน คิดฮอดงานบ้านน่ะ โอ้ อยากมาไทยเด้ อิหยังประมาณนี้ตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นเงินเดือน เงินเดือนอยู่ทางฝั่งไทยที่ออนได้เนาะ เก้าพันห้าร้อย นะทุกคน เก้าพันห้าร้อย แล้วก็พิเศษวันอาทิตย์ สาม อ่า เพิ่นให้วันละ สามร้อย เนาะ สี่ อาทิตย์ก็สิประมาณ พันสองร้อย นั่นเองเนาะ ก็สิตกประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ ตอนนั้นได้นะ ตอนนั้นตกประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ออน สิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนาะ คือออนน่ะเป็นคนที่แบบว่าเฮา เฮา อ่า ออนมาได้อยู่ฝั่งไทยหลายเนาะ ออนก็เลยบ่ได้ บ่อยากที่จะเฮ็ดงานอยู่หั้นเนาะ แล้วออนก็เคยได้ไปถามงานบ้านนำน้องเนาะ ที่เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เนาะ ออน ออนได้ไปถามว่า อ่า เงินเดือนส่ำใดล่ะ น้องก็บอกว่า โอ๊ย แปดแสน โห ทุกคน แปดแสนสองพัน กว่าบาท แปดแสนสองพัน กว่าบาทจ้าทุกคน น้องบอกว่าน้องได้ แปดแสน ได้เอื้อย แปดแสน ก็จะประมาณ สองพัน อ่า สองพัน เท่าใด สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นี่แหละ อิหยังประมาณนี้แหละเนาะ ออนก็บ่แน่ใจตอนนั้น เงิน เงินเดือนได้ แปดแสน เฮ็ดงาน สามสิบ วัน โอ้โห แฮ่งบ่มา เอื้อยมาบ่นี่ เขาต้องการคนงานอะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นงานบ้านเขาสิให้เป็นล้านพู้นใดเอื้อย โอ้โห ล้านหนึ่งก็บ่ ออนน่ะคือบ่เห่อใส่เลยอะ ล้านหนึ่งออนก็บ่เห่อใส่ ออนว่าออนคิดฮอดไทยอย่างเดียว อันนี้คือแบบมุมมองที่ออนได้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ เฮ็ดงานคือแบบสะดวกสบายนั่นเองเนาะ เพราะว่าเฮากะ อ่า งานบ่อนเก่าของออนน่ะ เฮาคือแบบ ออนคือแบบว่า อ่า เฮ็ดกับเจ้านายก็คือแบบเฮารู้หน้าที่เบิดแล้วนั่นเองเนาะ รู้ใจเจ้านายนั่นเองเนาะ รู้ใจเจ้านาย รู้ใจน้องนั่นเองเนาะ ออนก็เลยแบบคิดฮอดทางฝั่งไทย โอ้ย คิดฮอดเด้ อิหยังประมาณนี้ คิดฮอดอยู่ฝั่งนี้เด้ แบบจนแบบ จน จนมาจนได้ จนฮอดปัจจุบันนี้นะ ที่มาเนาะ ที่จะเลือกมา แล้วคนอื่นเขาถามว่า อ่า คนอยู่ฝั่งนั้นเขาก็ถามว่า อ่า ว่าเป็นจั่งใดได้ได้มาออนก็เลยบอกว่าได้แล้ว เขาก็เลยถามว่าเงินเดือนเท่าใดออนก็บอกว่าเงินเดือนเก้าพันห้าพิเศษอาทิตย์ละสามร้อยออนว่าก็เลยคันสิตกเป็นเดือนก็สิประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าออนว่าโอ้แบบคนที่เขาเฮ็ดนำกันน่ะ เขาก็เลยตกใจว่าคือได้หลายแท้เฮ้ยอิหยังประมาณนี้แบบเว้ากันเนาะเว้ากันตามตามภาษาหมู่หั้นนะเว้าคือได้หลายแท้เฮ้ยอ่าก็ได้อยู่เพราะว่าเรามีประสบการณ์บอกเขาเนาะก็แบบว่าเคยมาหั้นนะแต่ออนก็เลยถามเขาว่าโตบ่มาบ่อิหยังประมาณบ่เราแบบว่า เขาก็เลยบอกว่าบ่บ่มาเฮ้ยเราสิเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวนี่แหละ คือแบบแบบบ่กล้าไปอิหยังประมาณนี้เนาะแบบบ่กล้าไปออนก็บ่รู้ว่า เขาได้ยินอิหยังมาจากทางฝั่งใดแหน่บ่แต่ที่สำคัญเนาะออนก็เลยแบบออนที่ออนชวนหมู่คู่มาก็คือออนแบบบอกอยากบอกเลยว่า อ่า ถ้าเฮ็ดพาสปอร์ตหรืออิหยังได้อะ เปิดโตแบบว่า เปิดใจมาลองเบิ่งซะก่อนเนาะแต่ถ้ามาก็ให้มีญาติพี่น้องเนาะให้อ่าให้มาอยู่นั่นนะแบบมาอยู่คันมาอยู่ก็อยู่เฮ็ดงานบ้านดีกว่าเนาะเฮ็ดงานบ้านดีกว่าปลอดภัยเฮ็ดงานโรงงานมันก็อาจจะแบบคนส่วนหลายเนาะแต่ถ้ามาอยู่นำเอื้อยนำน้องก็เฮ็ดงานโรงงานก็ได้หั้นนะแต่ว่าดูแลเจ้าของเอานะเพราะว่างานบ้านกับงานโรงงานมันก็คนละแบบกันนะทุกคนออนอยากบอกเลยว่า แต่สิ่งที่ออนแบบว่า คิดบ่อยากไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยอะเอ้ยไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวได้มันมันแบบว่ามันค่าแรงมันถูกเนาะอีกอย่างมันก็บ่ได้อย่างที่เราต้องการคือเราเฮ็ดหนักส่ำใดอะเราก็ได้น้อยอะเฮ็ดเต็มที่ส่ำใดเราก็ได้น้อยอะออนก็เลยคิดว่ามันบ่สมราคาที่อ่าบ่สมราคาค่าเหือแรงเรานั่นเองเนาะบ่สมราคาค่าเหือแรงที่เราเฮ็ดเต็มที่ไปอะออนก็เลยแบบทิ้งแบบออกเลยอะนั่งรถมาให้อ้ายมารับฝนตกแข่งฝนน่ะ แบบอ้ายก็โอ้โฮอันนั้นกับน้องอีหลีทุกคนอ้ายอ้ายของน้องออนที่อยู่เวียงก็คือน้องชายของเอื้อยแพรวาเนาะน้องชายของเอื้อยแพรวานั่นเองเนาะเพราะว่าญาติเครือกันเขาแบบเขาแบบไปมีเมียอยู่พู้นเนาะเขาเขาก็เลยมารับแล้วก็ไปไปอ่า ไปส่งอยู่คิวรถเนาะไปส่งน้องสาวอยู่คิวรถคือแบบอื้อฮืออ้ายก็ใจดีใจดีเนาะทุกคนออนบอกเลยว่าอ้ายก็ใจดีเนาะแบบผู้ใดน้องนุ่งไปไสมาไสแบบว่าคันอยากเมือก็จะไปส่งหรือว่าเขาก็ถามว่าสิเฮ็ดงานหรือบ่สิหางานให้สิฝากแบบสิฝากสิฝังหั้นนะนำหมู่นำคู่ว่าเออเขาเอาลูกน้องอ่าแบบว่า เขาเอาลูกน้องบ่เขาเอาคนงานบ่เนาะออนก็เลยบอกว่าบ่บ่ออนจะเมือเนาะออนจะเมือออนจะมาไทยออนบ่ไหวแล้วมันแบบว่า มันแบบเฮ็ดการแบบว่า การอยู่การกินแล้วก็รายได้เราน้อยเนาะแต่ค่าใช้จ่ายเราหลายหั้นนะคือแบบมันบ่ไหวอะ อีกอย่างออนก็เป็นคนที่แบบกินหลายเนาะกินหลายแล้วอยู่ร้านมันก็ขายแบบขายหั้นขายนี่มันมีทุกอย่างอะ แต่เราก็แบบว่า ว่าจั่งใดดีอะ แบบคิดฮอดแต่ฝั่งไทยนั่นเองเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ไทยตลอดนะนะทุกคน เฮาบ่เคยจะไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวนะ อยากบอกเลยว่าทุกคน ออนอยากบอกเนาะค่ะ อ่าครั้งครั้งหนึ่งก็คือ ถ้าอยากมาก็ตัดสินใจมาเพื่ออ่ะอยู่ปีหนึ่งก็อาจจะได้ได้มีเงินเก็บเนาะมึงประมาณเดือนหนึ่งก็เก้าพันหรือบางคนก็อาจจะได้ อ่าได้แปดพันก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ามันก็ได้สมราคานะทุกคน อันนี้คือบ่ได้ว่าไปชักชวนคนอื่นว่าให้มาให้มาเป็นแบบแม่บ้านพ่อบ้านนะ อันนี้คืออยากให้ลองเปิดใจนั่นเองนะทุกคน อยากให้ลองเปิดใจว่ามาเบิ่งเนาะออนกะได้เจอประสบการณ์นั่นแหละออนก็เลยบ่คิดที่จะเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวเลยอะเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยเราก็มีประสบการณ์แล้วก็เว้าจากับเจ้านายก็เรื่องภาษาภาษาก็บ่ต้องห่วงเนาะแบบกิริยามารยาทอิหยังก็มาอ่าเพิ่นก็สอนเพิ่นก็หยังทุกอย่างอะบอกเลยว่าเพิ่นใจดีเนาะพ้อคนใจดีอะออนพ้อคนใจดีถือว่าโชคดีมากๆนะ โอเคเนาะคลิปนี้ผู้ใดก็อยากรู้เงินเดือนออนที่อยู่ลาวออนบอกเลยประมาณ สองพัน อ่า สองพัน กว่าเนาะ สองพัน กว่าบางครั้งก็ สามพันน่ะ บางคนก็บ่ถึงซ้ำอะออนบอกเลย เงินเดือนเงินเดือนเดือนที่เงินเดือนอยู่ลาวเนาะ สามพัน โอ้โฮ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ได้ประมาณหมื่นอ่า เจ็ดล้านเนาะทุกคน เจ็ด เจ็ดล้านห้าแสน โอ้โฮ เงินอ่า ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณอ่า สมมุติว่าอ่าออนได้ หมื่นห้าพัน เนาะได้ หมื่นห้าพัน อยู่ฝั่งทางฝั่งลาวได้ สามพัน โอ้โฮ แตกต่างกันมากเลยจ้าทุกคน โอเคจ้าคลิปนี้เนาะออนก็บ่ได้มีหยังแค่บอกว่าแค่มาตอบคำถาม FC เนาะแล้วก็อ่ามาบอกให้รู้นะว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้นั่นเองเนาะทุกคน โอเคจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ